มันเหนือการคาดหมายจริงๆนะทุกคน หนึ่งร้อยห้าสิบบาท สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Memew วันนี้เราก็จะมา unpack เสื้อผ้าจาก TikTok กันนะคะนี่ถุงใหญ่มากทุกคนในนี้นะคะมิวสั่งมาทั้งหมดน่าจะประมาณเกือบเกือบยี่สิบตัวนะคะ ทุกคนแล้วมิวอ่ะคือลุ้นมากๆเลยนะคะเพราะน้องว่าถูกมากๆเลยอ่ะตัวหนึ่งอ่ะที่ร้านเนี้ยนะคะเขาขายอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอ่ะอยากรู้ว่าข้างในอ่ะเป็นยังไงบ้างคะเดี๋ยวมา unpack กันเลยนะคะ คิดว่าน่าจะประมาณประมาณเกือบเกือบยี่สิบตัว ว้าวอันนี้นะคะก็จะมีทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลยนะคะ ถ้ามิวจำไม่ผิดนะเพราะมิวแบบสั่งมาเยอะมากๆเลยอะตื่นเต้นสุดๆทุกคนตอนนี้แกะถุงเสร็จแล้วนะคะ ก็มีความคาดหวังสูงระดับหนึ่งเพราะว่าในไลฟ์อะมิวเข้าไปอยู่ในไลฟ์ของเขาใช่ไหมคะ คือผ้าเขาว่างานดีมากเลยก็ลุ้นนะคะว่าจะงานดีจริงไหมตัวแรกนะคะ ตัวนี้หลุดออกมาจากถุงแล้วเมื่อกี้ <laughs> ตัวนี้นะคะไหมพรมสีเขียวโอ้ยผ้าดีมาก ผ้าหนามาก ทุกคนดู ดูน้องแล้วมี detail ด้วยนะคะ คือเปิดไหล่เกาหลี Korea โคใจสุดๆอะน่ารักมาก กระดุมจริงด้วย ต่อมาตัวที่สองนะคะ สีชมพู งานผ้าไหมพรมเหมือนกันนะทุกคน ตัวนี้เป็นยังไงอะโอ้ยเป็นอย่างนี้ ดู เกน่ารักมาก ผ้างานดีมาก ตัวนี้จะผ้าแบบพลิ้วๆสบายๆนิดนึงอะค่ะ สวยมากเกาหลีมาก แต่ใส่ได้ไหมอะตัวนี้เหมือนจะไซส์ใหญ่ไปนิดนึงนะคะ น่ารักมาก ต่อไปนะคะ ตัวที่สามนะทุกคน ตัวนี้น้องเป็น แกตัวนี้น้องเป็นสเวตเตอร์ ทุกคนดู เป็นสเวตเตอร์ hoodie นะคะ แล้วก็เป็นลายน้องหมีอะผ้าหนามาก oversize คือน่ารักมากอะแก ชอบชอบตัวนี้อะน่ารักมากร้อยห้าสิบบาทมั้งร้อยเดียวหรือร้อยยี่นี่แหละ ขายได้ไง ต่อไปนะคะ ตัวที่สี่ตัวนี้เป็นแขนยาว โอ้ยตัวนี้เป็นแขนยาว ผ้าดีสุดๆ ดู เป็น oversize นะคะ น่ารักมาก แล้วก็ปลายห้อยด้วย ตัวที่สี่นะคะอ่ะต่อมาตัวที่ห้า เราก็จะขยับถอยไปไกลขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะกลัวทุกคนไม่เห็น อันนี้ตัวที่ห้านะคะทุกคน โอ้ย เสื้อคลุมไหมพรม แกดูกระดุม detail อะผ้านุ่มมาก ผ้าดีมาก Korea มาก ตัวนี้น่ารักมากนะคะทุกคนชอบ เยี่ยมไปนะครับ ตัวที่หกเป็นอย่างนี้ เป็นเสื้อกั๊กทุกคน เป็นเสื้อกั๊ก feel นี้ ตรงนี้เป็นไหมพรมแล้วตรงนี้เป็นแบบผ้านุ่มๆอ่ะ เป็นแบบกั๊กเชิ้ตอ่ะ เป็น oversize น่ารักมากแก เฮ้ยเสื้อผ้าเขาดีทุกตัวเลยนะทุกคน ถ้าเทียบกับราคาคือแบบหนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบ คือดีมาก แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอกางเกงเลยนะคะ เข้าสู่ตัวที่เจ็ด ตัวนี้สีเขียวใช่เขียวขนาดนี้คือ คือ เฮ้ยเฮ้ยเสื้อกันหนาวเย้เราดูลายดิ แกมันเอาจริงๆปะ มันไม่โบโบเบ้เบ้นะเว้ย คือผ้ามันดีมาก ผ้ามันเลิศมาก เฮ้ยมันเลิศอ่ะ oversize น่ารักมากเลย ตัวที่แปดนะคะนี้ ดูก็รู้นะว่าเป็นเสื้อ เป็นเสื้อ เฮ้ย เป็นเสื้อแบบ crop เกือบจะ crop ประมาณนี้ เฮ้ยน่ารักอะแล้วผ้าดูผ้านะทุกคน ผ้าดีผ้านุ่ม เฮ้ยมันเลิศไปปะ แล้วดู detail วาย ทู เค สุดๆเลิศตัวที่เก้านะคะทุกคน เปิดมายังไม่เจอกางเกงเลย แต่คิดว่าตัวเนี้ยน่าจะเป็นกางเกงละ นี่นะคะ เออ เป็นกางเกงแล้ว กางเกงผ้านะคะใช่ไหม เขาเรียกกางเกงผ้าไหม แกมันเลิศอะมันดีอะเฮ้ยสีฟ้าน่ารักมาก เอาไปใส่แบบไปเที่ยวไปทำงานไปคาเฟ่อะแล้วคือผ้าดีมาก ตัวนี้ไซส์ S นะคะ ก็คือตรงไซส์สุดๆ ป้ายหอยแก เฮ้ยมันเลิศนะเว้ย ดูดิ ไปนะคะ ตัวที่สิบตัวนี้เขาไม่ได้แพ็คถุงมาให้อ่ะ ตัวนี้ อ๋อ แต่ยังมีป้ายห้อยนะคะ นี่งานมือหนึ่งนะทุกคน อันนี้เป็น เอ่อ กระโปรงคาโก้นะคะ เฮ้ย กระโปรงยีนคาโก้ ตัวนี้เหมือนจะได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อมานะคะ ตัวที่สิบเอ็ดแล้ว ตัวนี้นะคะ คล้ายๆกับตัวที่ใส่อยู่เลยอะเหมือนหรือเปล่า หรือว่าเอ็มบาซัมเฮ้ย <laughs> มันเหมือน อ๋อ มันไม่เหมือน ตัวนี้นะคะ เป็นขอบนะคะ คอปกแล้วก็เป็นผ้าไหมพรมทุกคน ผ้ามันหนามากอะมันเลิศนะ แต่มันจะเหมือนตัวใหญ่นิดนึงอะร้านนี้เขาตัวใหญ่นิดนึงนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวที่สิบสามนะคะ อุ้ยขอโทษนะทุกคนที่แบบเอามากองไว้ก็แบบกองกองไปก่อนเนาะ อันนี้ตัวที่สิบสามนะคะ เป็นอะไรอ่ะ เป็นกางเกงเหรอ เป็นเสื้อ เป็นอะไรอ่ะ เป็นเดรส เป็นเดรสญี่ปุ่น ผ้าหนามาก เป็นเดรสน่ารักมาก สีน้ำตาล เดรสญี่ปุ่นน่ารักมาก ต่อไปนะคะ ตัวที่สิบสี่ แกคนอะไรวะ ซื้อเสื้อผ้าแบบที่นึงเกือบยี่สิบตัว แต่แบบตอนที่เข้าไปดูในไลฟ์อะคือมันก็น่าซื้อจริงๆอะมันก็ต้องแบบเออสักหน่อยเนาะ ตัวนี้นะคะ เป็นกางเกงเหรอ เป็นกระโปรง กระโปรง วาย ทู เค แก มีซับในหรือเปล่า อ่าไม่มีซับในนะคะ ไม่เป็นไร กระโปรงยาว วาย ทู เค ผ่าหลังเนี่ยเหมือนจะได้มาแบบ แปดสิบบาทแบบฟุกๆบางแกคือถูกมากนะเพื่อนๆมันก็ใกล้หมดแล้วออกมามีทั้งหมดสิบหกตัวนะคะตอนนี้ตัวที่สิบห้าแล้วก็สิบหกนะคะตัวนี้คล้ายๆกับตัวที่ Memew ใส่อยู่อีกแล้วอะแล้วเปิดตัวนี้ก่อนเนาะ feel แบบลายทางอ๋อตัวนี้เป็นกราฟน่ารักไหมเอาไว้ใส่กับกระโปรงญี่ปุ่นตัวเมื่อกี้ก็ได้นะเฮ้ยน่ารักอยู่นะ ตัวนี้นะคะตัวสุดท้ายแล้วตัวที่สิบหกนี่จะเป็นอะไรเอ่ย กางเกง เฮ้ยกางเกงมีเข็มขัดมาให้ด้วยอ่ะพี่แกมไม่เล่นนะเว้ยมีเข็มขัดมาให้ราคาเท่าไหร่ไม่ชัวร์อาจจะแบบร้อยห้าสิบมันก็ไม่เกินร้อยห้าสิบอยู่แล้วอะเพราะว่าเขาขายแพงสุดร้อยห้าสิบนะคะร้านนี้แล้วแบบได้เข็มขัดมาด้วยอะเฮ้ยไม่เล่นนะผ้าดีด้วยอันนี้นะคะเป็นข้างหน้า เฮ้ยน่ารักอะเป็นแบบกางเกงน่ารักอะเกาหลีทุกตัวเลยอะทุกคนคลิปเนี้ยคือ Memew อะสั่งเองทั้งหมดเลยนะแล้วคือมา unpack ให้เพื่อนๆดูนะคะเพราะรู้สึกว่าเอออยากให้เพื่อนๆแหละช่วยดูว่าร้านใน TikTok มันจะดีไหมแล้วราคาที่แบบซื้อมาหนึ่งร้อยบาทถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอะคุณภาพมันจะบ้งไหมอะแต่ว่าที่เปิดมาคือแบบมันดีมากๆเลยนะคะแล้วงานเขาอะเกรดคุณภาพเหมือนที่ pre-order มาตัวละแบบสี่ห้าร้อยเลยอะคือแบบประทับใจมากร้านเนี้ยถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ Memew ด้วยนะคะวันนี้ก็ไปกันแหละบ๊ายบาย